โอเคยัง ครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ ผมจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์นะครับผมนะก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ ทรงแบบนี้นะครับ ก็ ขาดหน้ากากนะครับ หน้ากากไม่มีนะฮะหน้ากากต้องซื้อเพิ่มนะครับผม
นี่ไงหน้ากากในรถอะ
นะ <laughs> นะครับ ก็ เป็นไซส์ห้าร้อยนะครับ flybarless กับ gyro H วัน วาง gyro H วัน เหมือนกันนะครับ ลำนี้ไม่ไม่ได้ใส่สเกลนะครับ ก็คือบินแบบนี้เลย
ครับ ครับ
นะฮะก็สเปคก็จัดให้เลยเผื่ออนาคตที่ลูกค้าจะไปลงสเกลนะครับ
ครับ
นะก็สวมได้เลย
ครับ
แรงเหลือๆนะครับ
ครับ
ก็มาพร้อมกับวิทยุ Radio Link Link
<laughs> ใจเย็นๆ
Radio Link A
ใจเย็น
เอ ที สิบ นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ นะครับ สาม ดี อยู่ล่าง เข้าโหมด จี พี เอส อยู่ตรงกลาง Return to Home บนสุดนะครับ มาที่คำว่า สาม ดี ก่อนนะครับ
ครับ
บิน auto เลขศูนย์เลขแปด
สามดีนี่ไม่ชัด
บินเลขศูนย์บินเลขแปด กลับมาที่ Normal กันนะครับ Stop Run Stop Run มันจะเป็นสองจังหวะนะครับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง จังหวะที่สองใบพัดถึงจะหมุนนะครับ กลับไปที่ Stop ก่อนนะครับ
ครับ
คันเร่งอยู่ต่ำสุด เปิดสวิตช์รีโมทนะครับผม นะครับ ตัวข้างล่างสุดจะบอกว่าแบตเตอรี่ที่ฮอเหลือกี่โวลต์นะครับ อันบนสุด อาร์ เอ็กซ์ แบตเตอรี่เลี้ยงระบบ อ่า servo นะครับ ระบบชุดไฟนะครับ เวลานะครับ เวลา สตาร์ทเมื่อไหร่ เวลาเดิน สตาร์ทเมื่อไหร่ เวลาเดินนะครับ reset reset เวลาเป็นศูนย์ อย่างนี้นะครับ
หืม เสียงอะไรปะ
อ่า จะเล่นตรงไหน ให้วางตรงนั้นเลยนะครับ
วางตรงนั้น แล้วหน้ากากไปไหนอะ
หน้ากากไม่มี รุ่นนี้ไม่มีหน้ากาก ต้องซื้อเพิ่ม พอดี มันหมด หน้ากากไม่มาก็เลย บินโครงก้างไปก่อน อ่ะเอายัง
เอาดิก็ถ่ายอยู่มองอยู่
จะบิน จะบินตรงไหน ให้วางฮอไว้ตรงนั้นเลยนะครับ
หลังคาบ้านได้ไหม
จะบินตรงนี้ผม ผมบินตรงนี้นะครับ ผมวางฮอไว้ตรงนี้เลย
วางบนหลังคาได้ไหม
ได้
มันปาขึ้นไปให้
มีหลังคาไหมล่ะ
หลังคารถ
เสียบปลั๊กแบตแล้วเนี่ยอย่าไปจับฮอนะครับให้เฮดขยับแบบนี้นะครับ
ครับ
ขยับขยับแล้วจะเป็นไฟสีน้ำเงินค้างนะครับ
ขยับ
ให้มาคำว่า จี พี เอส นะครับ ให้มาคำว่า จี พี เอส หนึ่งแก๊ก อ่าแล้วมันจะเป็นไฟสีส้มกระพริบแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
อ่าเหลืองเลยส้มกระพริบ
เหรอ
ส้มกระพริบ
เหลืองหรือส้ม
ส้ม ไฟเหลือง
สรุปเหลืองหรือส้ม
อืมพอตอนนี้มันกลายเป็นเหลืองๆแล้วพอ
ตอนนั้นมันเป็นสีส้มเนาะ
แดดๆหน่อยมันเป็นส้ม นะครับขึ้นไฟเขียวแบบนี้ ห้ามขยับห้ามย้ายฮอนะครับ
ครับ
พร้อมที่จะบินแล้วมาถอยหลังมา มานี่มานี่
อ้าว ไปไหนอ่ะ
โกโฮม
ไปกลับบ้าน
เฮ้ย <laughs> ซ้ายมือนะครับคันเร่งต่ำสุดนะครับ โยกไปทางซ้ายสี่วิหนึ่ง สอง สาม สี่คันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ run ตรงนี้จะไวนิดนึงนะครับ arm แล้วเราเราต้องรีบมา run นะครับ ฟังเสียงใบพัดให้หมุนจนสุดเสียงนะครับเอาถอยอีกครับ
ทำไมอ่ะ มันลำใหญ่ใช่ไหม
ใบพัดใบพัดรอบมอเตอร์หมุนสุดเสียงแล้วเร่งขึ้นไปครับหนึ่งขีดค้างไว้ เห็นไหมครับสูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลาง เดินหน้า เดินหน้าฝั่งนี้นะครับเดินหน้า ถอยหลัง เอียงซ้าย เอียงขวา หันหาง
โอ้ยุงกัด
หันหาง นะครับ หันแรงมันก็ไปแรงหันช้ามันก็ไปช้า แนะนำให้หันเบาๆนะครับมันจะได้ smooth นิ่มนวล สูงขึ้นไปเร่งขึ้นไปอีกหนึ่งขีด หอยกขึ้นนะครับ ถ้ามันช้าไปก็เร่งไปเยอะครับมันก็จะยกไวๆเห็นไหมครับ สูงพอใจแล้วเราเอาคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับดึงมาที่ตรงกลาง อ่าเอาต่ำลงมา เอาคันเร่งลง นะครับเอาลงเอาคันเร่งต่ำกว่าครึ่งคันเร่งนะครับ ลดระดับคันเร่งหนึ่งขีด สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะบินเดินทางให้ชมนะครับ
ชม
เดินหน้า อ่า เดินหน้าเอียงหันหางนะครับ
ไม่เบรกเลยอ่ะ เบรกหน่อยก็ไม่ได้
ต้องเบรกด้วยใช่ไหม
ใช่ ต้องแบบเอ้ยไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาใหม่
อ๋อ อ่าสุดยอดครับ หมุนรอบตัวเองให้ดูนะครับหมุนรอบตัวเอง เออลืมใส่ alarm ปิ๊บๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลืมบอกใส่ alarm นะครับลืมลืมลืม เดี๋ยวผมเอาเครื่องลงก่อนแป๊บนึง
อะไรปะ
ลืมใส่ alarm ให้เขา มานี่กัน
อย่างนี้ด้วย
อ่ามาดู alarm นิดนึงครับมาดู alarm นิดนึง alarm ปิ๊บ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  alarm นะครับ อ่า alarm ปิ๊บปิ๊บเนี่ยมันอยู่มันอยู่ด้านใต้นี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ
อืม
ก็คือ ด้านเนี่ยจะไม่มีไม่มีเงี้ยงนะครับ <laughs> เงี้ยงปลา
กำลังจะพูดเลย
ภาษาโคราช
ไม่มีเรื่อง
<laughs> นะครับด้านนี้เขาจะมีแบบมีล็อกนะฮะมีเอ่อเขาเรียกมีบ่า เพื่อให้เข้ากับ อ่าเพื่อให้เราเสียบเนี่ยให้ให้ตรงช่องนะครับไม่ไม่เสียบผิดแค่นั้นเอง นะครับ ก็คือ เอาด้านที่ ที่มีเห็นมองเห็นไหม
เห็น
เห็นอยู่นะด้านที่มีมีมีบ่ามีล็อกมีตำแหน่งเนี่ยนะครับเอาแหงนขึ้นนะครับเนี่ยจับแหงนขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จุ่มเข้าไปครับ อ่าดันเข้าไป ตัวเนี้ย จะไปแจ้งเตือนที่รีโมทว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วเอาใหม่มาฟ้าจะมืดแล้วด้วย อ่าให้ดูที่วิทยุพอแล้ว <laughs> เดี๋ยว ให้ดูที่วิทยุนะครับ แบตผมไม่เต็มนะ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ ถ้าแบตที่ฮอหมดเมื่อไหร่มันจะขึ้น คำว่า low power แล้วรีโมทก็จะร้องติ๊ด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 มา ไม่ลองร่ำทำเพลงไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปใหม่นะครับ ก็ ถ้าเป็นโครงก้างๆแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องลมนะครับ บินไปเลยครับลมแรงขนาดไหนก็สู้ได้นะครับ ไอ้ผมบินเดินทางให้ดูนี่ เขาเรียกอะไรวนขวา
เอ้ามัวแต่ถ่ายรูป
เอ่อ
วนขวามาใหม่ดิ
วนขวาใช่ไหมวนขวา มาต่ำๆหน่อยดีกว่า ฟ้าเริ่มมืดแล้วมองเดี๋ยวมองไม่เห็น
บางทีมันอาจจะหลุดเฟรมไปบ้าง เพราะว่า <laughs> เราใช้สองเครื่อง
พอเราปล่อยมือเนี่ยพอเราเราเราหยุดบังคับเนี่ยฮอก็จะเบรกยืบมันก็จะเบรกเองนะฮะ เบรกตามตามรูปเลย อ๋อ บินออโต้ สามหกศูนย์ครับ มองเห็นไหมเนี่ย น่าสงสารเหลือเกิน มืดตื้อๆเลย บินออโต้สามหกศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเหลี่ยมก่อน ยกเลิกนะครับ อ่าเดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้นี่
เหมือนกันเนี่ยเอาตรงกลางนี่แหละ มันเห็น
นี่นะนี่นะ บินออโต้เลขแปดครับสับลงล่างสุดเลยนะครับ บินอัตโนมัติเลขแปดนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้บินจะไปห้านาทีแล้วนะครับแบตยังไม่หมดเลยครับ
อืม
ยกเลิกอัตโนมัติครับ ดันขึ้นสุดเลยนะครับฮอก็จะนิ่งๆนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมเอาฮอมาใกล้ๆหน่อย ตัวนี้น่าจะบินได้นานนะเนี่ยขนาดแบตไม่เต็มนะ อ่า ผ่านไปแล้วห้านาทีครับแบตยังไม่หมดครับ มองเห็นอยู่นะ
เห็น
เออให้ชัด ชัดแจ๋วเว้ย แต่เอาจริงๆนะณเวลาเนี้ยมืดกว่าในโทรศัพท์เยอะเลยนะมืดมืดกว่าในกล้องเยอะเลยนะ
มองกล้องไหมอะ
นิ่งมาก นิ่งแบบ เหมือนแขวนไว้เลยครับ หางไม่มีสายไม่มีโบกเลยนะ นิ่งมาก
อืม
คือลำเนี่ยจะเน้นเรื่องแรง torque นะ สังเกตฟังเสียงรอบนะ มันไม่ดุนะ เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ดุนะ
สู้ตากล้องไม่ได้ตากล้องดุกว่า
อ่าใช่ไหม
อืม
อ่า เดินออกไปหน่อยปึ๊บ
เดือดเอา <laughs> อะไร
<laughs> หอเดินหอเดิน
อู้
อ่าแบตยังไม่หมดนะครับ ขอบินไปเรื่อยๆครับจนกว่าแบตจะหมดแล้วกัน ดูซิว่าจะได้กี่นาทีลำนี้ทำไมบินนานจัง ปกติห้านาทีก็หมดแล้วนะ
ของก็ดี
เออ
ธรรมดา อ่า
ว่า
อืม ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อ
ปิดก่อนนะ
อ่าปิดเลย ปิดเลย ไปแล้วเจ็ดนาที โอ้ my god ยังไม่หมดเลย อันนี้แบตไม่เต็มเลยนะโหมันบินได้เป็นสิบนาทีเลยเหรอวะเนี่ย
คนบินเต็มไหม
ไม่มันของไง
<laughs> คนบินน่ะเต็มไหม
อ๋อ เต็มเต็ม
<laughs>
นึกว่าถามคนบินเป็นไหมอ๋อคน
เออถามว่าคนบินน่ะเต็มไหม
คนบินน่ะเต็มไหม
เออ เต็มไหม
ล้นนะครับ
<laughs>
คืออันนี้ผมบินด้วยตัวผมเองนะคำสั่ง
เอาละ
control
เริ่มมืดละ เริ่มมองไม่เห็นละ
อ่า ให้ลูกค้าดูก่อน ให้เพื่อนท่านผู้ชมนะครับ
ใช่
แปดนาที โอ้ สุดยอดมาก แบตยังไม่หมดเลย ถ้าแบตเต็มๆมีสิบนาทีนะครับ ลำนี้ โอ้ ไซส์ห้าร้อยแบบ เฮลิคอปเตอร์ไซส์ห้าร้อยแบบบินโค้งกลางๆ ได้ ได้สิบนาทีแน่นอนนะครับ ผมการันตีนะครับ อันนี้แบตไม่เต็มด้วยนะ เดี๋ยวบินให้มันขึ้น low power ไปเลย แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องลมนะครับ รุ่นนี้บินสู้ลมมากๆ ฟ้าก็จะมืด แบตฉันก็ยังไม่มืดอีก โอ้ย แปดนาทีสี่สิบวิ โอ้ จะเก้านาทีแล้ว จะเก้านาทีแล้วอ่ะ ดูดิ ยังไม่หมดเลย เวอร์เนาะ เอาเป็นว่าบินสิบนาทีก็พอ ฮะ อืม <laughs>
มืดละปะ
เออแป๊บหนึ่ง
มันมันมองไม่เห็น
เอาไม่เป็นไรอันนี้แหละไม่ไปไหนละก็ลอย ลอยนิ่งๆแล้วรอจนกว่า
<laughs> ลอยลอยไป นั่งรอ ไปวิ่งรอไป
เก้านาที สามสิบวิ สิบนาทีครับอ่านี่มันจะขึ้นคำว่า low power นะครับเห็นไหมเห็นไหม
อืม
อ่า low power นะครับนี่แล้วรีโมทมันจะร้องติ๊ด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 
เราไม่ได้ยินเสียงหรอก
โอเค low power ทีเนี้ยเอาเครื่องลง ดันคันเร่งลงหนึ่งขีดครับ ดูฮอด้วย อ่าอ่ะ คือถ้าเราไม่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 ดูไม่ดูที่จอยสติ๊กนะครับเรามองที่ฮอนะครับเอามือแตะแตะที่คันเร่งอ่ะเบาๆแล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับมันจะลงครับพอมันลงก็ปล่อยมือไงครับ ถึงพื้นแล้วก็กดคำว่า stop ครับ เออฟ้ามืดเลยอ่ะ ตายแล้ว อ่ะดูนะครับผมสิบนาที สิบนาที เก้าวิ โอ้ my god
โคตรโหดอะ
ก็บินแค่สิบนาทีก็พอนะครับลำนี้
เมื่อย
บิน เฮ้ยมืดขนาดนี้เหรอเปิดไฟแล้วอะ มองเห็นไหมอะ เห็นอยู่ไหม
ไฟสองตัวไม่เห็นไม่รู้จะวางไงแล้วแหละ
เหรอเออเออ
ป้าต้องเอาอย่างนี้ได้ไหมไฟ <laughs> เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออจะได้เห็น <laughs> โอ้หลอนหมาวันนี้
ทั้งหมด
เอามาหลอน
บินได้สิบนาทีนะครับเอาแค่สิบนาทีก็พอนะ เพราะว่าถ้าชาร์จเต็มๆมันมากกว่าสิบแน่นอนเผลอๆมีสิบสอง นะน่าจะมีสิบสองนาที เพราะว่า ตอนที่ชาร์จมา ไฟมันยี่สิบสี่โวลต์ยังไม่ยังไม่ถึงยี่สิบห้าโวลต์ในซ้ำนะฮะพอยี่สิบห้าโวลต์มันก็ต้องอัดแอมป์เข้าไปอีกนะ ก็ สิบสองนาทีแน่นอนลำนี้นะครับ สบายๆครับสิบสองนาทีแต่เอาแค่สิบนาทีพอนะแบตจะได้ไม่ต้องหมดเยอะนะครับเดี๋ยวผม ทำการตั้งเวลาให้ใหม่ตอนแรกผมตั้งแค่ห้านาทีตอนนี้ต้องเป็นสิบนาทีแล้วไม่ได้ไม่ได้ โหแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ เห็นปะ อ่าดึงดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์รีโมทนะครับปิดเลยนะครับ คือ จะบอกว่า ไม่ร้อนเลย โอ้โหแบบ
อืมแล้วหาง
ไม่ร้อนครับ
หางเกือบฟาดหน้าเมียด้วยโห
โอ้โห
<laughs> แหม
นะไม่ร้อนคือสเปคที่ผมลงไปเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบเขาเรียกว่าดีครับ ใส่อย่างดีให้ทั้งหมดเลยนะครับ นะใส่อย่างดีให้เลยก็คือเอาไว้เผื่อพี่ลูกค้าไปลงสเกลหรือจะไปแบกของแบกอะไรทำอะไรเล่นนะ สบายมากนะครับผม
อุ้ย <laughs> ปิดใหม่ปิดปิดกล้อง
เห็นไหม
เห็น
ครับก็ มืดแล้วแหละฝากนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะฮะลำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณพี่ลูกค้าจะมารับกลับบ้านนะครับจะมารับนะฮะจะมารับเอง
ผู้ปกครองจะมารับ
เดี๋ยวผู้ปกครองมารับเองนะครับผมกับ helicopter Size ห้าร้อยนะครับผมก็ rotor head เป็น เอฟ บี แอล นะครับ head สูงนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมหางก็เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นระบบเพลานะฮะระบบเพลามันเลยบินได้นานนะครับเพราะว่า มันลื่น ถ้าเป็นรุ่นสายพานมันจะฝืดๆนิดนึงเพราะสายพานมันต้องดึงตึงนะครับถ้าเป็นเพลาเพลาไม่ฝืดเพลาจะลื่นโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากเรียบร้อยแล้วนะ ฝากเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับ
ไม่รู้ ฝากยัง
ฝากยัง
ฝากยังอ่ะฝากอีก
ฝากแล้ว ฝากอีกทีนะครับฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับที่จะนำเสนอนะฮะวันนี้ก็ฟ้ามืดเลยนะครับบอกกันเลยว่าฟ้ามืดนะฮะเต็มที่นะครับผมนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เลยไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ